สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube วิถีอีสานสไตล์วัยรุ่น สี่สองศูนย์ ครับ มาครับครับผัดกะเพราครับ อันนี้ก็ผัดไปรอบนึงแล้วนะครับ น้ำมันมาหนึ่งครับผม พริกที่เราตำเราตำลงไปนะครับ สูตรผมเนี่ย สูตรแซ่บเองครับแซ่บปากนะครับ เฮ็ดเองกินเองครับผม ลงไป ผัดพริกให้หอมจักหน่อย ใส่หมูลงไปครับ อันนี้ก็พริกครับ อันนี้ก็คือหมูสับสำเร็จมา โอ้ลืมเปิดไฟไว้อยู่ บ่หอม เป็นไร พริกมันเข้ากันครับ เห็นไหมครับ เริ่มเข้ากันแล้วนะครับ เมื่อกี้ลืมเปิดไฟ อันนี้ค่อยเริ่มเข้าที่เข้าร่องเข้ากันแล้วนะครับ เติมน้ำเปล่าหน่อยหนึ่งครับผม ใส่ซอสหอยครับ โอ้โห หลายโพด ปลาเขียวครับผม ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย รสดีนะ พอกลิ่นหอม พอแล้ว ใส่เข้าไปครับ เห็นไหมนานหน่อยหนึ่งมันจะ คนๆจังเลงจังเลงพอดีครับ มันจะตัดน้ำพอดีครับ ตบท้ายด้วยน้ำตาลหน่อยหนึ่ง ครับกินเลยครับ ตบท้ายด้วย ใบกะเพรา กะเพราเรียบร้อย อันนี้ผมยังไม่เด็ดเลยครับผมจะเห็นไม่ซื้อ ครับดีครับ ไปซื้อครับแซ่บเลย เฮ็ดแซ่บตามปากผม เสร็จแล้วครับ ผมรับประทานครับผม ผมรับประทานครับ สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งครับ มาครับ วันนี้พามากิน ผัดกะเพราไข่ดาวนะครับ สองฟองครับผมไข่ดาวนี่ไข่ดาวเยิ้มนะครับ ไข่ดาวเยิ้มครับผม กะเพราหมูสับครับผม มาครับ แซ่บๆกันครับ เผ็ดๆครับ พริกเผ็ดๆมีคำยังไงครับคำแรกครับผม อืม อืม พริกผมใจได้ครับ แดงแป๊ดเลยนะครับ มาครับคำสองครับลุย ครับกลับบ้านมาเนาะสงกรานต์พี่น้องเอ้ย คนไปเฮ็ดงานทางไกลทางไกลครับ สวัสดีวันสงกรานต์อีกเทื่อหนึ่งนะครับ เล่นสงกรานต์ทางใดแหน่น้อพี่น้อง เม้นบอกหน่อยเด้อครับ อืม ครับ ผู้ใดผู้ใดที่เบิ่งยามคืนแล้วหิวก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ พวกท่านต้องซื้อของติดตู้เย็นไว้แล้วครับ กันหิวครับผม โอ้ มันเผ็ดค่อยครับ ครับ แต้มกันครับ ผู้ใดเดินทางกลับสงกรานต์ก็ ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยครับเด้อ กับ คนที่เล่นสงกรานต์นะครับ เห็นรถพยาบาลก็อย่าไปปาดเพิ่นนะครับ อาจจะทำให้รถ เข้า มาด้วยความเร็วสูง อาจจะเสียหลักก็ได้ครับ รถพยาบาลนะครับผม บางครั้งอาจจะมีเคสฉุกเฉินประมาณนี้ครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับเด้อ อย่าสาดรถฉุกเฉินครับ โอ้ พริกครับพี่น้อง เป็นไงครับ พื้นหลังธรรมชาติ ผมก็ YouTube หัดเฮ็ดนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมก็บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว มาเปิดเบิ่งผู้ติดตาม โอ้ ตอนนี้ผู้ติดตามขึ้น โอ้ ถูกใจผมครับ มีกำลังใจขึ้นเลยครับ พริกพี่น้อง เดี๋ยวหลังสงกรานต์ไว้ ก็ หา หา หาอยู่หากินครับ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ยังบ่ได้ออกไปไกลครับ เพิ่งเกณฑ์ทหารแล้วครับผม ได้ใบดำนะครับ สำหรับผมครับ โอ้ กินมาแล้วอิ่มครับ จุก มันร้อนแล้วมันหิวแต่น้ำนะครับ มันกินหยังบ่ได้เลยครับนะ อืม อืม เกลือด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขอบคุณครับผม